ท่านเศรษฐีนี่ช่างใจบุญเหลือเกิน ตั้งโรงทานช่วยเหลือคนยากจนไว้ตั้งหกแห่ง คนจนอย่างเราไม่อดตาย ก็เพราะได้อาหารจากท่านนี่แหละ ขอให้ท่านเจริญเจริญเถอะ อาหารเช้าพร้อมแล้วขอรับท่านเศรษฐี นั่นพระมาบิณฑบาตอยู่ที่หน้าบ้านนี่ พ่อบ้านช่วยไปรับบาตรท่านมาที เราจะใส่บาตร
โอ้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 พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์นี้เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติไม่ได้ฉันอะไรเลยมาเจ็ดวันแล้ว ถ้าวันนี้ยังไม่ได้ฉันอีก จะต้องตายแน่ๆ ดีละข้าจะไม่ยอมให้ท่านได้ฉันภัตตาหารเป็นอันขาด และจะไม่ให้เจ้าเศรษฐีได้ทำมหาทานใหญ่ในครั้งนี้ด้วย
แย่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 แล้วท่านเศรษฐี อยู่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 ก็มีหลุมฐานเพลิงหลุมใหญ่ ไฟลุกโชนอยู่กับในนรกน่ะ ขวางทางอยู่ข้างหน้าพระท่านน่ะ กระผมผ่านไปไม่ได้ขอรับ คงจะเป็นฝีมือพญามารสินะ ดีละ จะได้รู้กันว่าเราหรือมารจะมีกำลังมากกว่ากัน ท่านเป็นใครกัน
เราคือพญามาร
ท่านคือผู้เนรมิตหลุมฐานเพลิงนี้ล่ะสิ
เออ ข้านี่แหละ
ทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะ
ก็เพื่อไม่ให้เจ้าได้ทำทาน และจะทำลายชีวิตพระปัจเจกพุทธเจ้านะสิ
ไม่มีทางหรอกเจ้ามาร ท่านผู้เจริญ แม้ข้าพเจ้าจะต้องตายในหลุมฐานเพลิงนี้ ข้าพเจ้าจะถวายทานแก่ท่านให้ได้